วันหนึ่งต้นกล้าตื่นแต่เช้าและรีบวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้านของเขา สวนของต้นกล้าเต็มไปด้วยดอกไม้สีสวยและต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา เขาเห็นผีเสื้อสีส้มสดใสกำลังบินวนรอบดอกชบา และได้ยินเสียงนกน้อยร้องเพลงอย่างไพเราะอยู่บนกิ่งไม้ ต้นกล้ารู้สึกว่าสวนนี้ช่างมีชีวิตชีวาเหลือเกิน แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นมดตัวเล็กๆกำลังเดินเรียงแถวกันมาที่ขนมที่เขาวางไว้ ต้นกล้ารู้สึกหงุดหงิดที่มดมาแย่งขนมของเขา เขาคิดในใจว่าเจ้ามดพวกนี้จะมาแย่งขนมฉันไม่ได้นะ แล้วเขาก็ยกเท้าขึ้น เตรียมที่จะขยี้พวกมัน ทันใดนั้น คุณยายของต้นกล้าที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ก็พูดขึ้นว่า กล้าเอ๋ยทำอะไรนะลูก คุณยายเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่า สัตว์ทุกตัวก็รักชีวิตเหมือนเรา ถ้าเราทำร้ายเขา เขาก็เจ็บปวดเหมือนเรานั่นแหละ ต้นกล้าชะงักไปเขามองดูมดตัวเล็กๆ ที่กำลังเดินอย่างขยันขันแข็ง แล้วคิดตามคำพูดของคุณยายเขารู้สึกสงสาร และค่อยๆยกเท้ากลับลงมา ต้นกล้าตัดสินใจหยิบขนมของเขาไปวางไว้บนก้อนหินที่อยู่ไกลออกไป เพื่อให้มดได้กินอย่างปลอดภัย เขานั่งลงบนพื้นหญ้าและมองดูมดที่เดินเรียงแถวกันกลับรังอย่างเป็นระเบียบ หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่นและสงบอย่างน่าประหลาด วันนั้นต้นกล้าได้เรียนรู้ว่าการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นคือการสร้างความเมตตาและความสุขให้กับทั้งเขาและเราเอง